นะคะ วันนี้อุ๋ยก็มีอะไร มา Review กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะมา Review อะไรค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในที่ที่แบบปกติจะเป็นสตูดิโอนะคะแต่วันนี้ไม่ใช่ ก็คือวันนี้อุ๋ยจะมีของดี 7-11 มาแนะนำค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นมาร์กลอกหน้าที่อุ๋ยว่าดีแล้วเพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะคะนี่ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายหรือเปล่าแต่ว่าอุ๋ยใช้ตัวนี้มัน work มากอันนี้จะเป็นหลอดที่ประมาณแบบ10ได้แล้วมั้งนะคะ ก็ซื้อไว้ราคานะคะอยู่ที่ 49 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการใช้งานมันเป็นยังไงค่ะเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ เปิดฝา นะคะ เนื้อของมัน ล้างหน้าสักนิดนึงนะคะ จริงๆต้องเช็ดหน้าให้แห้งนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เอาที่เช็ดเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ คือ1ซองใช้ได้ประมาณ1ครั้งนะคะ นี่ จะเป็นเนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ทาไปที่หน้าเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเราพอกหนาอย่างนี้บางที 5-10 นาทีก็ไม่พอ คือรอให้มันแห้งหมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ และแล้วนะคะ ก็ผ่านไป 10 นาทีค่ะ ตอนนี้ ปากขยับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลอกออกอะไรแล้วกันนะคะ ก็คือ อันนี้สังเกตผมนะ เหนียวหนึบเลย ก็ ยิ้มค่ะยิ้ม มันก็จะเริ่มแบบ มีช่องว่างให้เราได้หายใจบ้างนะคะ แล้วเราก็ลอกไป ก็หลังจากที่ลอกเสร็จนะคะความรู้สึกก็จะเป็นแบบหน้ามันจะลื่นนะคะแล้วก็รู้สึกสะอาดนะคะก็เลยอยากจะมาแนะนำต่อนะคะก็สนนราคานะคะอยู่ที่ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะอยากให้ซื้อมาลองกันนะคะแล้วก็จะพบกับผิวหน้าที่แบบ มันสะอาดดีอะค่ะแต่ว่าแนะนำนะคะว่าควรจะใช้นะคะสัปดาห์หนึ่งประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งก็พอแล้วนะคะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดึงอะไรออกไปบ้างนะคะอาจจะสำหรับคนหน้าแห้งอาจจะดึงความชุ่มชื่นไปแต่สำหรับอุ้ยเนี่ยเป็นคนหน้ามันเพราะฉะนั้นก็คือประมาณ3ครั้งต่อสัปดาห์นะคะก็ดีเพราะว่าถือว่าได้เอาสิ่งสกปรกไปจากหน้าของเราบ้างบางทีเราล้างหน้าอาจจะไม่สะอาดนะคะมีเมคอัพที่ตกค้างอยู่ค่ะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด Subscribe กันนะคะด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย